เส้นนี้ก็จะผ่านวัดแม่ตะไคร้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาราเมียผมก็จะขอแวะวัดแม่ตะไคร้ไปด้วยในตัว สืบเนื่องจากทริปที่แล้วนะครับก็มาหาไอ้ไข่ที่วัดแม่ตะไคร้นะครับแล้วก็ถูกหวยใช่ไหม ถูกหวยนะถอนหายใจถูกหวย ก็ ถูกหวยเท่าไหร่ พูดดังๆ
320 บาท
320 บาท แทงเท่าไหร่วะฮะ
คือ มันบอกไม่ได้หรอกมันแบบว่าแม่เขากลับไปกลับมากลับไปกลับมาให้ไง แล้วก็มันรับมันจ่ายครึ่งเดียว
เลขอะไรเนี่ย หมายถึงว่า2ตัว3ตัว
ท้ายที่หนึ่ง
ท้ายที่1เลข2ท้ายที่1
35มันออก53
อ๋อได้กี่แทงกี่บาทเนี่ยต้นกี่บาท
ก็ต้นน่าจะ50 บาท
50 บาท
แต่มันกลับไปกลับมาไง
งงไว้
คือทั้งบนทั้งล่างแล้วก็กลับซ้ายกลับขวา
โอเค แม่ยายผมเนี่ยครับเป็นเซียนหวยแทงทีนึงนะโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยนะได้ที1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทก็ดีนะครับคนต่างจังหวัดมันก็เล่นกันหมดแหละเขาเรียกกันอัลไซเมอร์นะครับวันหวยออกวันที่1กับวันที่16นี่นะ หายข้าวเครื่องไม่เค็มไปก็หวานไปหรือไม่ก็ลืมทำนะเพราะสมาธิมันไม่ได้อยู่ที่นั่นเช้ามาก็เลขอะไรดีวะเลขอะไรดีวะประมาณนี้นี่คันนี้เข้าบ้านเมื่อกี้ก็ ถูกมองเรียบร้อยแล้วเลขอะไรเลขแล้วแกก็ถูกจริงนะแต่แกก็ถูกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นน้ำแล้วอ่ะนะภาษาเหนือแปลว่าอะไรน้ำแล้ว ให้มันแล้วใจ
ไปอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะน้ำแล้ว
ให้มันถูกไปอย่างนั้นเนี่ยอย่างเมียผมเนี่ยถูก320แล้วเดี๋ยว <laughs> นี่กำลังจะมานะครับพอดีผ่านพอดีก็เมียก็จะมาไหว้ไอ้ไข่ต่อนะครับได้320 บาทนะฮะแล้วงวดที่2ถูกเท่าไหร่นะ ถูกอีก
1,100 1,100
1,000โอ้พูดให้จบดิ1,000หักกบค่าต้นที่แทงไปเหลือเท่าไหร่
ต้นแทงไปเท่าไหร่300มั้ง
เหลือ600
374เธอ
300 4ประมาณนั้นนะ600ใช่ไหม
เจ็ด
700ก็มีปลายด้วยไหมนี่ ก็เท่ากับถูกหวยประมาณ2อันรวมกันประมาณ1,000แล้วนะครับอันนี้ก็เลยจะมา หาไอ้ไข่นะหาไอ้ไข่เพื่อจะบอกว่า
ขอเยอะๆไม่เขาให้แล้วแต่เล่นน้อยเองช่วยไม่ได้มีบ้านขายบ้าน
เอาหวยรัฐบาลดิ
บอกว่ามีรถขายรถ
เอาหวยรัฐบาลหวยรัฐบาลเอาคู่หนึ่ง12
โอ้โห หวยรัฐบาล
ล้าน
แล้วมันจะถูกไหมอะกลับหน้ากลับหลังก็ไม่ได้
ไม่ต้องกลับนะไอ้แค่นั้น
ถ้าไม่กลับก็ไม่ถูกสิเขาให้มา35มันออก53อะ
ขี้เมี่ยงผมไม่ต้องการแต่ผมต้องการ12 ล้าน
งั้นคุณทำให้ดูหน่อยได้ไหม
มันจะได้กระชุ่มกระชวย
พูดง่ายทำไม่ได
ท่านก็ขอ้เนี่ยขอให้ไข่ขอให้ไข่12 ล้าน
ก็ กูให้มึงแล้วแต่มึงน่ะใจไม่ถึงเอง
ก็ถึงนี่ไง
เข้าใจใช่ไหม
หวยรัฐบาล80 บาทเองลุงตู่บอกไม่มีขายเกิน80 บาทเพราะฉะนั้นเราไปซื้อหวยรัฐบาล80 บาทแลกกับ12 ล้าน ไปซื้อทำไมหวยใต้ดินได้300 บาท
5 6 5 3เนี่ย ขออีกได้ไหมอ่ะ ขออีกได้ไหมคราวนี้เอาเยอะๆนะถูก320เอง เพราะว่าซื้อน้อยไง รอบนี้ขออีกได้ไหมอ่ะขอเลขอีกนะ ใส่นะ
ได้เลขแล้วเหรอ เรียบร้อยนะครับ
เลข41กับ44ทางนี้44ทางนี้41ของเขาเรื่องเขา เองทำไมเลข4เยอะจังเลยอ่ะ
วัดแม่ตะไคร้ครับ พาเมียมา ดูตัวเลขครับ อันนี้องค์หลวงปู่ทวดครับที่วัดแม่ตะไคร้ครับ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ขอไอ้ไข่นะฮะขอไอ้ไข่ เห็นเจรจาไอ้ไข่เรียบร้อยคุยกับไอ้ไข่ต้องนาน ไอ้ไข่ให้มาแล้วสองตัวให้มาไหม
ก็ให้ก็บอกว่าให้ตรงๆไม่ต้องกลับได้อะไรรู้ไหม
ให้ ได้อะไรอ่ะ
44
ก็นี่ไงไม่ต้องกลับกลับก็สี่กลับไปก็สี่โอ้ยเรียกไอ้ไข่ได้ไงต้องพี่ไข่
ไม่ได้
เหรอ
คนสมัยก่อนเรียกว่าไอ้ไข่
อ๋อต้องเรียกไอ้ไข่นะ
เขาจะไม่รู้จักตัวเอง
อ๋อ โอเคโอเคโอเคไอ้ไข่เลยจริงๆไอ้ไข่จริงๆองค์จริงๆอยู่ไหนนะอยู่นครศรี
นครศรี
ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมายัง
สุราษฎร์หรือนครศรี
นครศรีหรือสุราษฎร์วะฮะ เอาให้แน่ด้วย
อันนั้นนครศรีมัน หลวงปู่ทวดไม่ใช่เหรอ
จะกงกงด้วย
สุราษฎร์หรอ ไอ้ไข่อยู่สุราษฎร์
Google สรุปค้น Google แล้วนครศรีนะบอกแล้วว่านครศรีนครมาให้เป๋ได้นะผมไปมาแล้วเมียยังไม่ได้ไปเพราะตอนนั้นไปเบตง นะไปเบตงก็เลยไป เดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย นี่มาถูกทางไหมเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเคโอเค เวลาเจอแยกแล้วจะกงกงอย่างเงี้ยนะครับวันนี้วัดเปาสามขานะครับออกสันกำแพงครับออกออนหลวย วัดไอ้ไข่แม่เจดีย์อยู่นครศรีนะครับนครศรีธรรมราชนะครับตอนนั้นผมไป ไป ไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดผมก็ไปสองที่นะหลวงปู่ทวดวัด
อ๋อปัตตานี
วัดช้างให้ด้วยแล้วก็ บ้านเดิมของหลวงปู่ทวดด้วยวัดอะไรนะพระโคะ
วัดพระโค
นะก็ไปนะหลวงปู่ทวดนี่ก็เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็ไปมาแล้วถ้าแดนใต้ไปถึงเบตงนะอย่าง Honda City นี้นะครับคันนี้ก็ขับถึงนะครับถ้าคุณขับมีเวลาเนี่ยขับรถประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยนะคันอย่างเงี้ยขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับ แวะจังหวัดนั้นถ้าไปจากกรุงเทพนะครับเชียงใหม่ก็กรุงเทพหนึ่ง นะครับแต่ถ้าไม่ให้เหนื่อยก็เอาแบบตัดตอน350โลไหม350โลก็ตกอะไรนครสวรรค์กำแพงเพชรประมาณนั้นนครสวรรค์ก็ได้ นะครับแล้วก็ไปอีกทีก็ จะพักกรุงเทพก็ได้ดูแสงสีเสียงหน่อยนะกรุงเทพก็น่าเที่ยวนะอย่าไปบอกโอ้ยกรุงเทพไม่น่าเที่ยวผมไปกรุงเทพ ผมก็เที่ยวกรุงเทพอยู่นะมันก็ไปซ้ำอ่ะไปพาลูกไปนี่ก็จะพาลูกไปวัดพระแก้วไปวัดอรุณนั่งเรือข้ามท่านงท่าน้ำนะครับเคยพาเขาไปตอนเด็กๆนะ คนกรุงเทพอาจจะเฉยๆนะคนต่างจังหวัดไปผมก็ไปซ้ำ นะเมื่อก่อนก็นั่งรถเมล์อยู่แถวๆกรุงเทพนั่นแหละเรียนหนังสือป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น ล่าสุดก็เพิ่งหลงไปฝั่งธนมาเนี่ย GPS มันพาไป <laughs> ไปเยาวราชมาเฮ้ยคลิปเยาวราชยังไม่ได้ลงเลยที่ไปเดินช่วงปีใหม่นะรับพลังมังกรเดินสตรีทฟู้ดนะ เนี่ยคันนี้ก็ขับถึงนะครับขับไปเรื่อยๆประหยัดน้ำมันด้วยถ้าคุณขับ100นะโอ้โหค่าน้ำมันเบาๆจิบๆเลยนะครับ วิ่งอยู่ที่ 23-24 กิโลเมตรต่อ ลิตรนะครับ สบายนะครับ รุ่นนี้เมื่อกี้ผมดูแล้วผมจำผิดนะต้องขออภัยก่อนนั้น นะครับยาง185นะ185นะครับ185ก็โอเคนะครับหน้าไม่กว้างเกินไปนะครับ185ถือว่าโอเคแล้วนะครับ กำลังสวยแล้วนะครับแต่แม็กตัวนี้เป็นแม็ก16นะครับ ของผมนี่185แม็ก15นะครับยางจะหน้าเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับหน้าเล็กกว่าหน่อยนึงก็ประหยัดน้ำมันกว่าคันนี้ นะครับอาจจะเป็นเพราะทรงซีดานด้วยเวลาขับไกลๆแล้วมันจะตูดมันจะลู่ลม ก็ลองดูนะครับสำหรับเจ้า Honda City นะครับ 1.0 คุณอาจจะติดใจกับมันก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็น on road ทั้งหมดในการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับทริปไหว้พระตลอนเที่ยวทั่วประเทศไทยผมว่าเป็นอะไรที่ ประหยัดน้ำมันนะครับค่ำไหนนอนนั่นนะครับไม่จำเป็นต้องนอนในรถก็ได้อาจจะมีเต็นท์อันนึงนะครับไม่ต้องเต็นท์หลังคาก็ได้นะครับเต็นท์หลังคามันจะต้านลม ถ้าอย่างนี้นะครับคุณก็เอา เผื่อจะแวะวางแผนเอานะครับสองคนผัวเมียวัยเกษียณได้ นะครับขับเบนซินมันก็ดีนะมันก็ลากได้ยาวๆเบาๆมี cruise control ด้วย มี cruise control นี่ดีนะครับปุ๊บก็ล็อกปุ๊บก็ขาขวาก็ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พักจังหวัดไหนก็จังหวัดนั้นนี่ผมก็อยากใช้ชีวิตอย่างนั้นนะ บั้นปลายชีวิตผมว่าผมชอบท่องเที่ยวนะทุกวันนี้ก็ยอมรับว่าติดท่องเที่ยว นะครับเที่ยวแล้วมีความสุข หาเงินมันก็มีความสุขครับแต่มันมีความทุกข์ปนมาด้วยนะครับเพราะว่าเงินมันไม่ได้หาง่ายๆมันมีเงินเข้ามามันก็มีอุปสรรคเข้าไปด้วยนะครับอุปสรรคมันอาจจะ มีหลายอย่างเข้ามาที่ถาโถมมาเรามีอุปสรรคมาแต่มันมีความเครียดเข้ามา ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนนะ ค่าความดันค่าโอ้ผมค่าประสงค์ค่าเส้นประสงค์เส้นประสาทนะครับมันก็จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นในเม็ดเลือดเส้นเลือดเหมือนเพื่อนผมอะนะบอกเอ้ย มันเปิดไอ้เซเว่น2สาขานะครับพอเปิดสาขาแรกก็15คนนะมีลูกน้อง15คนพอเปิดสาขา2ก็ อีก15คนนะเป็น30คนตอนนี้หัวแม่งงอกเลยนะมันงอกเลยตอนนี้ไม่พอไอ้หัวงอกไม่เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> เจอโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเข้าไปอีก1ชุดนี่ตอนนี้มันเริ่มซีดเลยบอกให้กูแย่เว้ยเป็นโรคหัวใจเว้ยแล้วโรคหัวใจนี่เป็นนี่เพื่อนผมเป็นตายไปก็หลายคนแล้วนะ แซงครับแซงกดปื๊ดเวลาแซงอย่างนี้ครับต้องกดทีเดียวให้ผ่านนะ เนี่ยเรี่ยวแรงเวลาแซงสำคัญ นะครับสำคัญ ปื๊ดเดียวต้องผ่านนะครับถึงไหนแล้วที่บอกโรคหัวใจนะมัน บอก ก็ส่วนใหญ่ก็ปวดหัวเรื่องลูกน้องเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะบางทีลูกน้องอกหักนะ อกหักทิ้งเคาน์เตอร์เลยก็มีนะ อย่างเงี้ย ชีวิตมันสำคัญกว่างานไม่สนแล้วมันจะไปแล้ว ประมาณเนี้ยนะทุกวันนี้บอกเดี๋ยวมันยุบเหลือสาขาเดียวนะ ผมก็บอกมันทุกคนตอนนี้พออายุ50กว่าก็ ประมาณเนี่ยว่าพอหน่อยเนาะดูจิ้มเครื่องคิดเลขหน่อยว่ามีเท่าไหร่ว่าเฮ้ยบั้นปลายชีวิต ก็ทำพอเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะถ้าทำไปนะครับ ได้10ล้านซ่อมไป12 13ล้านหมายถึงซ่อมร่างกายนะหาเงินได้3ล้าน รักษาตัวเองไป4ล้านหาเงินได้3ล้านไอ้2ล้านหาเงินได้2ล้าน รักษาหัวจงหัวใจตับไตเสี่ยงจีโอ3ล้าน ขาดทุนล้านหนึ่งเห็นเพราะฉะนั้น ดูดีๆนะ ยุคนี้ยิ่งยุคโควิดด้วยนะครับรถเล็กๆอย่างเงี้ยตอบโจทย์ผมนึงบอกว่าบ้านหนึ่งหลัง ต้องมีนะครับ ซื้อตอนที่คุณยังมีเนี่ยซื้อไปเลยรถคันเล็กๆป้ายแดงเนี่ยนะครับติดบ้านไว้เลยเชื่อผมเถอะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะขอบคุณมันตอนที่คุณกระเป๋าบางช่วงนั้นแต่ถ้าคุณกระเป๋าหนาผมก็ไม่ว่ากันแต่เรื่องกระเป๋าหนากระเป๋าบางคงไม่เกี่ยวเกี่ยวตรงที่ว่า มันคล่องตัวนี่มาทางไหนวะเนี่ย กลับเชียงใหม่ทางไหนอะซ้ายปะ
ใช่
ซ้าย
นั่นเป็นน้ำพุร้อนสันกำแพง
นี่ขวาเนี่ยผู้ร้อนสันกำแพงตรงไปก็สันกำแพงนะก็เป็นสันกำแพงสายเก่าเชื่อมไปทางนู้นนะ คุยถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ถ้ามีเงินซื้อไว้นะครับสำหรับเจ้า Honda City 1.0 Turbo เป็นรถเบนซินเทอร์โบ นะครับรถใหม่ๆมันก็ขับสนุกนะครับมีเสถียรภาพการทรงตัวเร่งแซงนะครับเวลาผมจะเร่งแซงอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะชิปล้อละนะครับตบไฟนะครับเวลากดปื๊ดเลยปื๊ดเนี่ยโอ้โห ขึ้นทีเดียวฟืดชอบนะอย่างนี้ นะครับไม่ใช่แซงแล้วอืดนะแซงก็เปลืองน้ำมันหน่อยช่างมันนะครับ บางทีจังหวะนี้เราต้องชูดส่ง สนับสนุนโดย Honda City Hatchback 1.0 Turbo โดยเชียงใหม่ Honda Automobile 053 350 300 และลำพูน Honda Car 053 525 115-7